ของมีประโยชน์มันชอบไม่อร่อย
ค่ะ
แต่ตัวนี้นี่ยังไง
อร่อยแน่นอน
อร่อยสุดๆ อยากจะบอกนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันให้ดูนี่
วันนี้ วันนี้กินไปคนเดียวแล้วสามซอง เมื่อเช้าตื่นมาก็แบบกินเลย เพราะว่ามันหิวไงนะคะ พอเมื่อคืนเราทานวีแกนไปตอนก่อนนอนเท่านั้นใช่ไหม แล้วพอตอนเช้าเราก็เลยทานไปด้วยหนึ่งนะคะ พอตอนบ่ายๆเราหิวอีกเราก็ทานเข้าไปอีกนะคะ อร่อยคุณผู้ชม ปกติเนี่ยเขาจะแบบบางทีของที่มันมีประโยชน์ประโยชน์มันไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่ขึ้นชื่อว่ากิฟฟารีนแล้วของของไม่อร่อยเราไม่ผลิต มีคนถามค่ะบอกว่ามีส่วนผสมที่เป็นน้ำตาลหรือสารให้ความหวานไหมคะ
อ่าก็คือน้ำตาลนะคะ เราไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยแน่นอน แต่ว่าในซองนี้ข้างหลังมันจะมีเขียนว่ามีน้ำตาลอยู่นิดหน่อย เป็นน้ำตาลจากมอลต์ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเรามีการใส่มอลต์ลงไปเพื่อให้หอมแล้วก็ทานได้
อืม
ทีนี้น้ำตาลในมอลต์นี่ต่ำมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือไม่กระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ
อืม
ก็มีคนถามว่าอุ๊ยทานไปแล้วแบบรู้สึกว่ามีรสหวานอร่อยมาก เป็นความหวานจากมอลต์และสารที่ชื่อว่าอิริทริทอลค่ะ
อ่า
อิริทริทอลเป็นน้ำตาลที่เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ไม่กระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด
เท่าคือ ค่ะ อ่า
อ่าไม่ได้ดูดซึมไปทำให้เพิ่มกลูโคสในเลือด
โอเค ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอันตราย
ใช่เพราะฉะนั้น
ไม่กระทบ อืม
คนที่เป็นเบาหวานหลายๆคนจะกังวลเรื่องนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้เลย
อ๋อ โอเค
ไม่กระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือด
โอเคเอาล่ะ
นะคะ
เดี๋ยว